สวัสดีครับ ต้มยำครับ ต้มยำปลาข่อ ปลาข่อใส่บักกอก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เกลือ รากผักชีครับ หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้งครับ ก็ขออนุญาตใส่มือครับ กอกสามหน่วย รสดี ชูรส น้ำปลา ขออนุญาตซิมครับ ปลาข่อครับ ก็โอเค ทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำส้มน้ำเกลือให้สะอาด ต้มให้สุกครับผม นะครับ น่าจะสุกแล้วครับ สุกดีแล้ว ปิดแก๊ส ต้นหอมผักชี ต้มยำปลาช่อนใส่มะกอกครับ ต้มปลาข่อใหญ่ใส่บักกอก พร้อมเสิร์ฟครับผม